งานมันเพิ่มแบบหลายจุดมากอะค่ะ บางทีเขาจะไม่เข้าใจ ว่าทำไมจะต้องใส่ชุด PPE เราก็จะเป็นหน่วยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง ในการส่งยา ส่งเครื่องมือแพทย์ ส่งคนไข้ ส่งถุงยังชีพไปให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ตามโรงแรม ส่งยาให้คนไข้ตามบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกงานก็จะต้องมีการปรับตัวค่ะ ทั้งปริมาณงานแล้วก็ในแง่ของคุณภาพงานที่เราจะต้องระมัดระวังเรื่องของการป้องกันตัวเองค่ะ เนื่องจากว่าในส่วนของงานเราค่อนข้างจะต้องใกล้ชิดกับคนไข้ อย่างเช่นเวรเปลอย่างเงี้ยค่ะ เวรเปลก็จะต้อง มีความเสี่ยงสูง เนื่องจากว่าจะต้องรับคนไข้ทั้งแบบฉุกเฉินและก็แบบธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในส่วนของเวรเปลนี่เขาจะมีการปรับตัวค่อนข้างเยอะค่ะ แรกๆก็ถ้ามีฉุกเฉินเนี่ยก็ใส่ PPE ไม่ทันเงี้ยค่ะ ต่อมาก็เลยใช้วิธีให้ใส่สลับกันทีละชั่วโมง ก็ครบ8ชั่วโมงพอดี ในส่วนของหน่วยยานยนต์จะต้องมีการปรับตัวในเรื่องของการป้องกันเหมือนกัน เช่นงานที่รับคนไข้ไปส่งตาม hospital ต่างๆ การบริการในส่วนของ Home Isolation อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ support เขาอะค่ะ ดูแลในส่วนของเรื่องของความเป็นอยู่นะคะ ในเรื่องของอุปกรณ์ ในเรื่องของการป้องกันตัวเองนะคะ แล้วก็มีการพูดคุยเรื่องปัญหาต่างๆ
ทีมตอนนี้ในสถานการณ์ภาวะวิกฤตแบบนี้ อันนี้เป็นคำว่าทีมสหสาขาวิชาชีพอย่างแท้จริง ทุกคนเนี่ยมาร่วมกันเนี่ยมีหลายภาคส่วนมาก มีการเงิน มีสังคม พนักงานที่คอยแอดมิดคนไข้หลายๆภาคส่วนมากเลยค่ะ ไม่ใช่แค่เพียงแพทย์พยาบาล มันเป็นสหะอย่างแท้จริงมากๆ
ถึงแม้มันจะเป็นแบบว่าทีมเล็กๆแต่ว่างานก็ถือว่ายิ่งใหญ่